สวัสดีครับพี่น้องชา
สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้พาพี่น้องมาหาเห็ดกับคุณป้านะคะ คุณป้า want to walk today, so
Yes.
now we already find mushroom. I will show you. ตอนนี้เห็นเห็ดแล้วเดี๋ยวไอใช้พี่น้องเบิ่งแล้วค่ะเนาะเห็นแล้วค่ะเห็ด I think it's this one too.
Oh, look at that. Beautiful.
ว้าว สวยสวยปิดรูด้วยนะคะป้า you don't cut so much สิคะ
Yeah, but I made mistake. It can happen.
เห็ดผึ้งออกเยอะเลย
Perfect one, huh?
เยอะค่ะโอเค
Voilà. How can you? Oh my God. You see something. You are X-ray eyes.
โอ้ย
I couldn't see. Oh my God.
โอ้ย I will do it next time.
I killed. Yeah, yes. Do it next time.
Okay. <laughs> ไม่ใช่เป็นมือนักเนาะจ๊ะนะ ปิดรูด้วยนะคะ
I'll clean later. Huh?
สวยไหม สวยไหม ใหญ่มากเลยไอรีบ โอ้ขาแก่แก่ไหม เอาไว้นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้เป็นเสื้อปีหน้า สวยมากเลยนะ นี่ก็ยังไม่ได้เห็นเห็ดมันปูกลุ่มนั่นจ้ะ แต่ว่าเห็นกลุ่มใหม่นี่ไงคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวยกเอานี้ออกก่อนได้พลังชาติ
I will pick this one also.
ช่วยกันช่วยกันทำบ้านไม่ค่อยงามแต่กิจกรรมร่วมกัน โอ้ยใส่โน่เห็ดไอขอดู เห็ดไออยู่ซ้ายอันนี้เหี่ยวมากเลย คือลาพร้อม ขึ้นลาจ้ะ เลือกเอาเนาะ เห็ดผึ้ง เน่าอีกแล้วนี่ไง พวกนี้ ตัดออกหลายเติบด้วยนี่ พวกนี้จ้ะ เสียดายเนาะ เขียวพร้อม เขียวเลยเนาะ โอ้ฝนตก โอ้นั่งเลยดีกว่า นะคะ ค่อยๆเก็บไป เตรียมตะกร้าเขาก็พอ มาใหม่มื้อน คิดว่าสิบ่พอแล้วได้เมื่อกี้นี่ หาจนแบบ อยู่ใส่นอประมาณนี้นะ เบิ่งนี่ค่ะตัวนี้นะคะ มันแก่แล้วเด้อจ้ะ โดนวอกนะคะ คุณป้าคะ ป้าก็ซอยแอเก็บเลยจ้ะ You have the knife, huh? You don't walk นะป้า ระวังเดิน เหยียบเขานะคะ
C'est pas possible, hein.
<laughs> A lot นะ เยอะมากป่าบอก c'est pas possible ไม่น่าเชื่อ ก่อนนะคะ ช่วยกัน อันที่เห็นเหลืองๆนี่มันเป็นเห็ดหนังไก่ด้วยจ้ะ
Cut this piece.
สวยเนาะป้าเนาะ เห็ดหนังไก่ ถ้าอยากกินจะมาเอา ถ้าอยากเอาไว้แบบนี้เลยจ้ะ สองตายาย เราต้องหันหน้าหันหลังหน่อยด้วยจ้ะ เดี๋ยวสัตว์ป่ามาตะคุ่มเอา เพราะมันจะคิดว่าเราเป็น สัตว์ร้าย นี่จ้ะ โอ้ย
I don't look at that. Huh?
ใหญ่มากเนาะ วันนี้ก็จะเป็นแบบมุมกว้างนะ มุมใกล้ๆก็อาจจะมีอยู่จ้ะ ยังไงปะ Take this one แต่ว่าอยากให้เห็นเก็บสองคนเนาะ ปาติโท ดูสิ คือใหญ่มากเลยปะ มันบ่ค่อยมียุงตัวนี้ไหม หมัดก็บ่ค่อยมี เห็บอะไรไหม ขายาวนะจ๊ะ นี่ค่ะ กลุ่มเดียวเด้นี่ สวยเนาะปะเนาะ
Half a basket in 10 minutes.
เห็ดไก่เนี่ยเอาไว้ก่อน เดี๋ยวรอบหน้าจะพามาเก็บจ้ะ แต่วันนี้เราจะเอาเห็ดมันปูเนาะ หัวใหญ่ถามว่านี่เด้ว่าซะ ไปจ้ะ ป้าเพิ่นเห็น เห็ดผึ้ง
Yeah, that's good.
Good
Good.
yes
Excellent your system.
ได้อยู่ปะ not bad เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ หนูเป็นคนไทยค่ะ หนูมาจากกรุงเทพ เวลาโดนแนวเสียบหนู หนูเป็นคนไทย หนูมาจากกรุงเทพ เวลาถึก แนวตาม เพราะว่า โอ๊ย หนูลืมข่าว เห็ดแครอทออกแล้วจ้ะ ไอ้บ่เอาเดี๋ยวจะมาในไทยพี่น้องเบิ่งเนาะ เห็ดแครอทจ้า
This one, huh?
ไปดูเลย เห็ดผึ้ง ได้ไหม ขาได้ไหม เอาขา โอ้ย มาแล้ว ได้แต่ขา ได้ป่ะนี่ เน่าด้วยจ้ะ ปิดไว้ ขาเด้ เอาไปทอด ทำ
No, full of.
บ่ได้ อันนี้ได้อันนี้ได้
Oh, it's nice baby.
อือฮึ ว้าหัก
My God, it's so big. <laughs>
บวม บวมน้ำ เห็นบ่นี่ แมง เบิ่งนี่
Yeah. Pa, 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 pa.
สาเหตุที่ไอตัดลายจ้ะแบบนี้แหละโอ้ย
Petit, hein.
นี่จ้ะ ไป ไอออนซ่อนเห็ดดินนี่ไหม เห็ดตะไคร่นี่ไหม เอาไปป่นแซ่บเลยจ้ะเห็ดนี่ มันบ่แม่นเห็ดตะไคร่ดอกจ้ะ ตัวนี้นะมันเป็นตระกูลในเห็ด ของเห็ดหน้าแหล่เห็ดดิน เห็ดตะไคร่นะมันจะเป็นสีเขียวกว่านี้เนาะ แต่ว่า ไอเห็นหลายคนเพิ่นเอิ้นว่าเห็ดตะไคร่ไอ้กับตะไคร่กับเพิ่นแต่ในความเป็นจริงคือนี่เป็นหมวดของเห็ดดิน พวกเห็ดหน้าแหล่นะคะ กินได้จ้ะ สวยปะ
Yes. Interesting.
โอ้โหหัก ติดหักไหม โอ้ย ฟัก
Beautiful model, hein?
ยุง ถ้าบ่เน่านี่นะได้เต็มตะกร้าอะไรเห็ดผึ้ง เน่าหลายแห้ง ไปค่ะ สวยเนาะ อันนี้เป็นเห็ดคู่แฝดเห็ดโคนเห็ดแครอทนะจ๊ะ กินไม่ได้นะ แต่ว่าบางประเทศเพิ่งก็กินนะจ๊ะเนาะ ส่วนนี้ไอ้ถอยให้เบิ่งอันนี้เป็นเห็ดแครอทนะจ๊ะ ข้างล่างมันจะเป็นเขียวๆแบบนี้นะคะ เห็ดแครอทเนาะ ตัวนี้กินได้จะ3ดาวฝรั่งเศสนะคะ อันนี้ กินได้นะคะ เห็ดแครอทนี้มันจะไม่มีน้ำนมนะคะ นี่ค่ะ อันนี้กินได้เด้อจ้ะเด้อ มาเบิ่งเห็ดผึ้งยักษ์นี่ เบิ่งนี่ ฝ่ามืออาย ป๊าติโท นี่ก็แก่อีกจ้ะ เสียดายเนาะป้าเนาะ เอาบ่ได้แล้วแหละ ป๊อด ทุกคนจ้ะ โอ้ โหเสียดายเสียดาย อยู่นี่แหละ พี่น้องเบิ้ง มากเลยนะ จะได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ไอ้ก็เอามือน่ะ not bad นี่ ยุงมาแล้ว ขางามจ้ะ ได้ หมุน
Good.
ผึ้งหวานนะจ๊ะวันนี้ เห็ดมันปูนอกจากกลุ่มนั่นก็บ่เห็นเลย ได้ไหม ไม่ได้ฉันก็จะเอาเธอวันนี้ เอาแม่เธอกลับแล้วเอาลูกเธอกลับไปด้วย เห็นไหมติด เหลืองตัดออก ได้จ้ะ ไป ติดเหลืองเนาะ ขออนุญาตตัดทิ้งนะคะ ไม่ได้ฝั่งนี้พี่น้องเบิ่งนี่ ได้แค่นี้นะคะ อันนี้เราก็ตัดออก นี่จ้า ได้แค่นี้ ไปทอด ไปค่ะ ขนาดอายยังเมื่อยนะ ภาษาอย่างกับพ่อใหญ่ อีหลี ติดกับอันนี้นะ หากไม่ อยากโดนช้อนแกงว่ะ ช้อนขึ้นมาเลยจ้ะ <laughs> เห็ดผึ้งเฒ่าหลายเนาะ เสียดายขนาด ถ้าไอ้ย่างผู้เดียวนี่เห็ดหลายหลาย คือเราแกล้งบ่ใหญ่นี่แหละ บางเทื่อก็ได้ เวลาย่างบ่ใหญ่บัดนานๆพอเทื่อจ้ะ You see some? You see some? No? เห็นไหมล่ะ
When you finish, you can come here.
What you see? อันนี้มันติดเห็ดแครอทเลยจ้ะ เห็ดแครอทนี่เวลาจับแล้วมันจะติดมือออกมาเลยสีส้มๆเนาะ มีอีกไหมคะ หมอ Have more. น้องยุงกัดพี่โอ้ย บ่มานปานได้มื้อนี้บ่มีไผหากินมากูมื้อดอกเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ยังโอเค เห็นอีกไหม
Bolette.
นี่ค่ะทุกคนจ๋า ก็ได้เยอะพอสมควรนะจ๊ะเนาะ ในป่านี่จ้ะ ส่วนมากแล้วจะเป็นเห็ดผึ้ง แก่บ้าง หนุ่มบ้าง แล้วก็เป็นเห็ดมันปูเห็น2-3จุ่มเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวไอ้กับป้าขออนุญาตกลับก่อนนะ อาจจะไปเก็บบลูเบอรี่นะคะเนาะ ขอขอบคุณทุกคนเลยล่ะเด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย พี่น้องว่าสิเมื่อเห็นเห็ดมันปู เห็ดมันปูนี่ไงคะ อือหือ เขาลี เห็ดนี่หากเขาเจ้ายาวขนาดเลยจ้ะ ถ้าไปอ่าน เขาเอ่ยหยังฮะ หยังฮะ ระบบนิเวศของเขานะ เขาคุยกันด้วยจ้ะ เขาคุยกันนะคะ คือหากของเพื่อนนี่ไปหากันได้คล้ายๆกับกกไม้เลยจ้ะ กกไม้เขาก็คุยกันคือกันได้ อันนี้คือเรื่องจริงนะพี่น้อง ไอ้บ่ได้บอกเล่นนะ เขาคุยกัน อันนี้ แก่แล้ว โอ้ยลัคกี้นะเนี่ย ฮะ มีอีกไหม ว่าเป็นเนี่ยกำลังเก็บเห็ดอยู่กับห้า อันใหม่นะคะ ส่งท่าอีหลีแหละ บ๊ายบาย maybe maybe บายบา ย
Are you sure it's the last?
แกก็เห็นเห็ดผึ้งหวาน ได้ปะนอ ได้อยู่นะ อย่าไปหาพี่น้องก่อนเถอะ ขาได้ไหม โอ้ยแน่นแน่นแน่น ได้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  ขาสวย พ่อใหญ่ถ่ายอยู่รถจ้ะ นี่ค่ะ ไปกันเลย เห็ดมันปูที่แบบว่าผ่านจากมรสุม ของแดดแล้วจ้ะ ไอ้ว่าสิเดินไปหารถแล้วเดี๋ยวนี้ เห็นอันนี้ก็เดินอีกจักหน่อยก่อนเด้อ เพื่อเพิ่น ทานให้เนาะ อันนี้เกิดลาเนาะ เอาบ่ได้